เพราะพี่อยู่กลางนี้เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวผมอยู่ข้างไทย
ตึกมองหน้าสิ
เอาลงเน่าคนแรกเลย ลายแน่
ถามเขาจะเอายังเอายัง
เขาจะบุกมาข้างนี้ครับเขาจะบุกมาข้างกับผมที่
เอาหรือยังเอาหรือยัง
ข้างนอกยังครับ ไม่มีสัญญาณ
ปานปานเอายัง
ปานพร้อมยังปาน
ข้างนอกพร้อมยังครับ ส่งแจ้งด้วย ฮะ ไม่เข้าใจ
ข้างในมีกี่คน
สาม โอ้
เอาเขาแถมตัวน้องน้องเล็กไหม ทีเก้าศูนย์
โอ้น้องดูแล้วมาเดี๋ยวเดทพี่ เซ็งเลย พี่พี่เรามีไปด้วย
เราไปช่วยกัน
พร้อมยังเขาบอกเขาถามว่า
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว พร้อมครับพร้อม เริ่มครับ
ยิงกล้องแม่งเลย
ตาอย่ายิงตากล้องนะอย่ายิงตากล้องไม่ใส่เสื้อกันหนาว ดูครับเจ๊ป่านเจ๊ป่านดูน้องเขา ดูครับฉลองชัยฉลองชัยทำอะไร ขวาขวา ดูครับดู ฉลองชัย ทำอะไรกัน ผมไม่กล้าออกไปครับ โดนยิงมาแล้วลูกหนึ่ง โคตรเจ็บเลย โอ้สนามว่างเปล่า เอาแล้วนะ เราจะมาติดตามพี่ท็อปกันนะครับ เราจะมาติดตามพี่ท็อปกัน ดูครับ
เอาอยากเล่นสิพวกมึง
อ่า
อยากเล่นก็ซื้อปืนสิครับ
คุณโดนยิงแล้วครับพี่ เขาว่าด้านขวาด้านขวา โอ้ไรเฟิลนะครับ ดูน้องเขา
ออกยางออกยาง ออกครับพี่ออก นี่ไอ้หยกอยู่ตรงนี้ยิงมัน จะวิ่งมาทำไมเดี๋ยวมันโดนยิง อย่าออกไป
เกมนี้มันนานยังไงวะ ไปติดตามมือไรเฟิลกันนะครับ พีเก้าศูนย์ก็หลบอยู่ตรงนี้ หายต่อ หายตลอด ผมไม่กล้าออกแล้ว โดนยิงแล้วสองลูก โคตรเจ็บเลย จะยิงตากล้องเรามา
ขึ้นเลยครับ เขาอยู่มุมขวา อยู่มุมขวา หลังหนึ่งหน้าหนึ่ง ข้างหลังบุกเข้ามาตรงกลางเลยครับ
พี่ออกนะครับ
ครับ พี่โดนยิงกันแล้วครับ รีบปั่นแม็กเร็ว เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมาก ดูป่าเท่ากัน จักสุ่มอยู่ไสนั่นเห็นไหมครับป่าท็อป แบบแบบ ผมอยากไปต่อ ผมไปแล้วนะ ผมเห็นแล้วครับเสียง ออกแล้วนะคนหนึ่ง จบเกมแล้วครับ เหนื่อยกันต่างๆนานา
โอ้อยู่ใกล้ๆกันนิดเดียวเองเนี่ย
สัตว์ เต็มหน้ากูเลย
แพ้หรือเปล่า แพ้เหรอ
มองไม่เห็น
ว่าแล้ว ทำไม มีกล้อง
ศูนย์สามนี่เอง